อืม
Are you ready?
วันนี้มาตกปลากับสาว ภารกิจก็ ให้สาวได้ปลา จะสอนสาวตกปลากระสูบ ในแบบอันตราย วันนี้ก็อยู่กับน้องว่านนะครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็จะสอนน้องว่านเล่นอันตราย เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็น micro spoon นะครับ เป็นเหยื่อที่ว่าง่ายๆก็อย่างเดียว ไม่ต้องอะไรเยอะ เดี๋ยวก็จะสอนเกี่ยวกับการดูหมาย เกี่ยวกับการเซตอุปกรณ์ แล้วก็วิธีเยื่อปลานะครับ อย่างแรกเลย การเซตอุปกรณ์นะครับ หน้ารอก หน้ารอกต้อง ต้องหวานหวาน เพราะว่า เอ่อ เหยื่อของเราอะ micro spoon นะครับ จะใช้เบ็ดที่บางมาก เพราะว่าปลามันไม่ได้ตัวใหญ่ เป็นปลาตัวเล็กๆ แล้วกัดติดค่อนข้างที่จะยาก การใช้เบ็ดบางๆ จะทำให้ปลากัดได้ง่ายขึ้น ปลากัดติดได้ง่ายขึ้นนะ เบรกก็เลยจำเป็นที่จะต้องอ่อน เพราะว่าเบ็ดจะได้ไม่ลา คันก็จะอ่อน อันนี้เป็นเนกติโนเวทสองสี่นะครับ อันนี้เป็นรอกเปอร์พัน ของผมเนกติโนเหมือนกัน แต่เป็นเวทหนึ่งขีดสามไอสอนอะไม่ยาก แต่ว่าจะทำให้ได้ปลาเนี่ย ยาก ตามไปดูอ้าว นั่นไง กัดอยู่น่ะ อืม <laughs> เอาตีไปเร็ว ตีซ้ำไปเร็ว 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 เออ อืม โดนแหละ โอ้ข้าวปลาเลย โอ้ อืม เรียบร้อย ข้าวปลา ยังอยู่ไหมวะ ไม่อยู่เลย โหรุดอ่ะวิ่งแบบเดียวเลย โอ้ย ยังอยู่ไหม วิ่งทะลุป่าไปเร็ว เรียบร้อย น่าจะหลุดไปแล้ว ตัวแรกไปแล้ว มีไซส์ด้วย วิ่งออกอย่างเดียว นู่น มุดทะลุกอไม้ออกไปฝั่งนู้นแล้วเบ็ดมันไปเกี่ยวกับกิ่งไม้ไผ่ จบเลย ดูท่าแล้วได้ตัว น่าจะเป็นปาฏิหาริย์ เพราะว่าตอนนี้ ต้องมาหัดตีเบ็ดใหม่เพราะว่าเป็นที่แคบนะ น้องว่านเคยตีแต่ที่กว้างๆริมชายฝั่งทะเลอะไรแบบนี้แหละ แล้วมาในที่แคบๆแบบนี้ก็ต้องหัดตีใหม่ จะก็เรื่อยๆ อืม สวยสวยสวย ไม่ต้องรีบหมุนให้เยื่อมอยู่ใต้น้ำสิ เออดี สวย ปลาไม้นั่น สวย ปลาไม้นั่นปลาเลี้ยวนั่นน่ะค่อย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  <laughs> หมุนหมุนค่อยค่อยหมุนค่อยค่อยหมุนค่อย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  ค่อยค่อย ค่อยค่อยเอาดึงขึ้นมา อืมปลาอีกองหันมาเร็วหันมาดูก่อน สำเร็จแล้วทุกคนนี่ปลาตัวแรกของน้องว่าน นี่อีกองนะครับตะกี้ยังงัดอยู่เลย เจ้าตัวยังไม่รู้เลยว่าปลากินแล้ว มันกัดนะแล้วก็มันมันวิ่งแล้วทีนี้โอ้นึกว่าน่าจะเป็นน่าจะติดหิน นี่ ปลาอีกองเอาถือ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  อืม อืมไปอีกกองของน้องม่าน มา
โอเคเป็น
อ่า ค่อยๆเออ
ไง
เอา เอาคันเบ็ดมานี่ ไป เดี๋ยวไปปล่อยน้อง อืม ปลาตัวแรก ให้มันตัวมันตั้ง นี่ให้ตัวมันตั้ง ให้ตัวมันตั้ง อ่า นี่เพิ่มออกซิเจนนะนี่
อ๋อ
อ่า ลองดู อืม ไปเร็ว
แล้วไม่มีไม่ว่าของชีเรื่อง
นู่น เจ้าตัวยังไม่รู้เลยว่าปลาติดแล้ว ผมหันมาเห็น เอ้าสายวิ่งนี่หว่า ปลาไม่ใช่ไอ้นี่ ไม่ใช่กิ่งไม้ ไม่ใช่หิน ปลามันวิ่งอยู่ ผมก็ตีอยู่ตรงนู้นนะ หันมาดู เอ้า พี่แกติดแล้ว โอเค
ไม่คิดว่าไม่ดูตัวไง
เต็มแรกปลาอีกอง ได้ก่อนพีด้วย นี่ถ้าของพีได้ก่อนในรอเลยนะตะกี้อะตัวใหญ่ หลุดไปวิ่งทะลุกอ ยังเจ็บใจอยู่อีก แต้มแรกมาแล้ว แต่ว่าที่นี่อ่ะ ปลากระสูบเป็นปลารับแขกนะ แต่ว่านมันได้อีกอง เป้าหมายต่อไปก็ต้องเป็นปลากระสูบนะครับทุกคน อ่ะ ไปตามหากันต่อ ให้เรียกว่านะสักนิดนะ นิดเดียวพออืมหืมนี่ตีไปแล้วนี่ก็ดีแล้วเออดีตีข้าวอยู่ฉันตีไม่ฟุ้งเลย เออ นั่นแหละสวยเก่งอ่ะโอ้ใสสวย
อะไร
กระสูบ
อันนี้ไปโฟกัสป่านะอันนี้ ในโฟกัสตาเราใช่ไหม
อืม สวย
เมื่อก่อนนี่แบบเอง เองเนี้ยออกจากเราสักหนึ่งค่ะ
ไม่เอา พอละ เอาสาย
เอ้าทำไมหนูกองเขาใช้เยอะจัง นี่จ้ะ
สวยสวยหมุนมา ไม่กัดวะ อาจจะเทือนไง อืมตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละเธอ ตัวใหญ่ว่ะ โอ้ ย อืมหลุด
อืม
คือใช้ก่อนฉันจ้ะ
อืม
ฉันเล่นฉันตั้งเบรกนักเกินแต่
อ๋อ
นักเกิน จะกลัวมันวิ่งเข้าโกไงก็เลยตั้งเบรกนักไว้ บาย มือสั่นเลยตัวใหญ่อะ เป็นโลอะ
ได้ปลาอะไรคะเมื่อกี้
ปลากระสูบปลากระสูบ
ปลาอุ้ย
ปลาอุ้ย โอเคยอมรับผิด
<laughs>
เฮ้อ ปลาใหญ่หลุดสองตัวแล้ว อ่อนชิบหายเลยนี่ตีตรงนี้เลยเธอเนี่ยนี่ตีนี่ ฟับ นี่ <sighs> สองตัวแล้วตรงนี้ ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยเห็นเลยว่าเป็นกระสูบไซโลอ่ะ ไม่โลก็ใกล้โลอ่ะใหญ่มากเลย control ไม่อยู่อ่ะ กลัวมันจะวิ่งเข้ากอ ก็เลยตั้งเบรกหนักๆสรุปว่า หลุด ตั้งเบรกอ่อนก็วิ่งเข้ากอตั้งเบรกหนัก ก็หลุด สองตัวแล้ววันนี้ เอา อ่ะ ดิดหินไปเดินลงมา เอาม้วนม้วนม้วนเรือนเทนี่เขาลอมปลา ห้าเลยป่ะลุง ห้าเลยป่ะ อ๋อห้าปลา อ๋อ อู้ อ๋อนี่อืม เป็นปลากดนะครับมีปลากดด้วย โอ้ใช้สวยเลย
อ๋อจ้ะ
เออนี่ปลาที่นี่หนึ่ง ห้าเลยผู้ช่วยนางเน่ง ผู้ช่วย
เป็นหน้ามันนะ
ฮะ
เราเรียนมาที่
เบงเบงเหรออ๋อมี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 อยู่ในกระเป๋า หึ
เดี๋ยวเองแก
ที่จะกินกันนะ
มาไม่หรอ
อ๋อ โอ้นี่ โอ้มันอยู่เรือนี่เหรอ
ปากกอด
อืมปลากด กดเหลือง
อ๋อ
ไม่ดึกเลยนะจะมีปลากดนั่นเลยนะ
ที่มันอยู่ตามซอกเหรอ
ใช่ อยู่ในรูอ่ะ
อืม
นี่กดเหลืองนะครับ
อืมตัวย้อยเนาะ
โอ้ตัวใหญ่อ่ะ ว่าจะกัดของเราหรือวิ่งเข้ารูเข้ารูนี่เป็นปรากฏว่า อืม โอ้ มือเที่ยงก่อน ครับครับครับ นั่นดำๆน่ะเห็นไหม นี่อ่ะ นั่นเห็นไหม เดี๋ยวมันจะกระโดดลงน้ำ ผมไม่โดดว่าตัวนี้
ไม่มันมัน
นั่น อืม นี่ไงเลยเกิดอยู่ตรงนี้อะไรนี่ อ่ะทุกตีมันนี่ตีจากข้าง กดหลายขั้นด้วยสิเราอยู่สูง มาฉันตีเลยมา นี่ถ้าสมมติเป็นหน้าหนามแบบนี้ใช่ไหมเอาชื่อ ถ้าสมมติเป็นหน้าหนามแบบนี้สมมติว่าเราตีให้ไปตรงนู้นเลยใช่ไหมสมมติเราตีตรงนั้นเลยนะ ปึ๊บเนี่ยนี่เรากรอมาหน้าเนี่ย เนี่ยเรากรอมาหน้านี้เลย นี่
อืม
เราเอาปลายปลายลงมานั่นเลยนะเอา เอาเอา
แต่ว่าเขาไม่ใส่เขาใส่ใจที่
เอา <laughs> อย่าขึ้นนั่งนั้นเลยนี่พี่ว่าตัน เบาๆเห็นไหมที่เดียวเลยเห็นไหมนั่งนั่ง <laughs> เอาเอา เอานั่งเลยนั่ง
นะคะ
เออ โอ้ <laughs> โหเปิดหน้าดอกเลยเปิดหน้าดอกไป โอ้โหอะไรเนี่ย
อืมไม่ใช่เขาตกนะ
ให้สอนเทคนิคอ่ะทีเดียวเลย นี่
โจ้ไว้แต่ว่า
<laughs> อืม
ไม่ใช่ของตัวเอง
โอเคเอาปล่อยปล่อยปล่อย เออ โอเค ปล่อยเลย
ต้องทำแบบนี้ไหม
ไม่ต้องไอ้นั่นมันเพิ่งขึ้นมาหรอก แรงมันเยอะ เอาตีไหมเร็ว ตีไปนะเดี๋ยวให้นี่ให้ ให้ขนมไหม อันเดียวอ่ะ ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยอู้ มันยิงมาเลยเอาไหมเอาไหม ดีไปดีไป เออเก่ง โอ้โหตามมาเป็นฟุ้งเลยที่มันนั่นน่ะตีไปตีไปตีไป เออ ลากมาลากมาเบาๆยิด นั่นนั่นตามมาเลยแล้ว ดีไกลๆฮิตจะมีระยะทำการไกลๆเออสวย เออนั่นแหละนั่นแหละอืมเออค่อยๆค่อยๆเบาๆเบาๆเบาๆค่อยๆอัดค่อยๆอัดกินปลาอีกองปลาอีกองกันแล้ว
อืม
อืมยกขั้นนี้ยกขั้นยกขั้นเออเอาดึงขึ้นมา อืมอีกองอีกแล้วเป็นอะไรกับอีกองอ่ะ เป็นอะไรกับปลาอีกองครับ
อืม
คุณเป็นญาติกับปลาอีกองเหรอ
ใช่
ท้ายรูปมา เออนี่ <laughs> ฉันรู้แหละไปยืนตรงนู้นวะ ไปยืนหน้าทอเนาะ ค่อยๆเดินไป ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน นั้นปลาตีเลยเหรอค่อยๆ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 เออค่อยๆมุดมา เดี๋ยวเธอจะปล่อยมันทำไมนั่นน่ะมุดมาสิ ค่อยๆเบาๆ
ก็ได้
นี่มาแล้วกระสูบ ถือถือมันผือถือมันผือถือมันผือ
เนี่ย
ถือตรงไหนเออ
กระสูบ
อืม
น้อย
ตัวแรกในชีวิตไหม
น้อยมากเลยใช่ไหมนี่
อืมตัวแรกในชีวิตใช่ไหม
อืม
อืมเดี๋ยวเก็บรูปเก็บรูป อืมค่อยๆเออไปแล้วไปแล้วเอาเอาเอาวัวลอยวัวลอย การปล่อยปลานะครับต้องพักปลาก่อน เว้นแต่ว่า มันขึ้นมาแล้วเราปล่อยเลยมันก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าสมมุติว่าเราเอามาถ่ายรูปนานเกินไปเนี่ยปลามันก็จะ
ตอนทำไมนี่นะ
มันก็เหนื่อยนะครับ เออเดี๋ยวเพิ่มออกซิเจน
เนาะ
อ่า เร่งๆดิ เออเนี่ยไม่เป็นการ เพิ่มออกซิเจนให้ปลาครับ ทำให้ปลาฟื้นตัวเร็วขึ้น เดี๋ยวพอมีแรงก็จะไปเอง อืมนี่เห็นไหม ไปแล้ว เป็นไงกระสูบตัวแรกในชีวิต
เยี่ยม
เมื่อคนแก่เห็นกล้องต้องยกหัวแม่มือก่อน
<laughs> ลูกกระไม่ใช่ลูกมันเหรอ
อืมเป็นกระสูบตัวแรกในชีวิตนะครับแต่ว่า เนี่ย เอ่อเป็นกระสูบน้อย จะเล็กจะใหญ่ก็นับหนึ่งนะครับ
กี่ตัวแล้วนี่เรากี่แต้ม
อืมเธอ
เขาสาม
กี่กี่แต้มแล้ว
เขาสามสามแต้ม
สามแต้มอีกองสองกระสูบหนึ่งเราไปหาตัวต่อไปกัน
อ่ะฉันก็อะไรอ่ะ
หาให้ตัวใหญ่กว่านี้ โอ้ของฉันเยอะเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวก็พาน้องวานไป วังหน้านะครับเพื่อจะ เจอแต้มต่อไป ฝนตก หลบฝนก่อน ฝนตกหนักนะครับ แล้วก็หาที่พักก่อน หาที่แอบก่อน ตรงนี้ว่างเลยนี่ วังหน้าก็น่าจะมีตัวนะเดี๋ยวรอฝนหยุดก่อน เออท้ายรูปมาสวยตรงนี้ ฝนตกไม่หยุดเลยวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว เดอะว่าน ได้ปลาแล้วก็ได้อีกองไปสองตัวแล้วก็กระสูบตัวหนึ่ง ถือว่า สำเร็จแล้ว ไปยาได้สำเร็จรอบหน้าน่าจะจัดอุปกรณ์แล้ว สำหรับทริปนี้ก็ จบ เป็นที่เรียบร้อยเพราะว่า ฝนตก ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง The P FishChill ทั้งทั้งเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับ สำหรับทริปหน้าจะไปที่ไหน รอติดตามรับชมครับทริปนี้ลาไปก่อน
สวัสดี ค่ะบ๊ายบาย
See you.